นั่งเมื่อนั่งมองจักที่ห้องใส่ไม้ สุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสูงค่า ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยามมีน้ำตา สู่เหตุไร เหตุนาอยู่ตามประสา ลงหน้า คนจน ขอบคุณกำลังใจครับ เป็นอาหารหลาย ใครปรบมือขอให้รวยครับ
ออกตัวก่อนเลยว่า ไม่ได้ออกงานคู่กันนานมากนะคะ
อันนี้เป็นงานแรกของปีเลยนะ
ไม่รู้จังหวะเลยว่าจะไปยังไงทำตัวไม่ถูก
งานแรกของปีเลยที่ได้เริ่มขึ้น วงของอรดีแบนด์
ปกติไปแต่งานเดียววันนี้รู้สึกแปลกๆเพราะว่าเหมือนมีคนมาคุมอยู่ตลอดเวลา
คุ้มเยอะแต่ว่าคุ้มบ่เคยอยู่จริงๆเลย
คุมมาอยู่หรอกเพราะว่าเป็นคนขี้ดื้อจ้ะ สวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะ
หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับนี่เป็นเวทีแรกนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วที่เป็นวงหมอลำมูช่วงนี้ปิดฤดูกาลนะครับปกติเลยกำลังเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าเลยกำลังดำหน้าเลย
ค่ะ
แอนอรดีก็เลยว่ามือนี้งานมหาพี่น้องแจ้งวัฒนะนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะฮะคณะผู้จัดงานทุกทุกท่านโดยเฉพาะนะครับโรงเบียร์
ค่ะ ค่ะ เยอรมัน แจ้งวัฒนะ โรงเรียนเยอรมันตะวันแดงแจ้งวัฒนะค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากมายที่องค์อาจแอลดีแล้วก็บอยสินชัยนะครับขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ของกตรนนทบุรีด้วย
ใช่แล้วค่ะ นนทบุรี วันนี้เหมาโซนด้านล่างทั้งหมดนะคะมาให้กำลังใจกับทีมงาน
นะครับ
แอนอรดีแล้วก็อรดีแบนด์แล้วก็พี่บอยศิริชัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใจดีมากมายขอบพระคุณมากๆครับไหนขอเสียงพี่ๆทีมงานกตรนนทบุรีดังๆได้ไหมจ๊ะ
ใช่ วันนี้ดูแน่นเป็นพิเศษเลย
แน่นมากเลยใส่พี่น้องบ้านเอดีมาหลายบอ
แถวหนาแถวหนา
โอ้ย เอ้ยครับ เอ้ยครับ บักลาละเป็นตื้นเต้นแบบทบขาสิบออกได้เลย
โอ้ยยอบักลาพอ พูดพูดเป็นตะเล่านั่น
ไม่บักลาที
บักล นต้องเป็นของเขา
สวัสดีครับเอื้อย
เออ วันนี้พวกเราทีมงานอรดีแบนด์นะคะกับแอนอรดีรับเชิญพี่บอยศิริชัยเป็นคอนเสิร์ตพิเศษมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆที่ให้โอกาสกับพวกเรามาพร้อมกับทีมงานพี่ๆนักดนตรีด้านหลังเลย แล้วก็ฝั่งด้านนั้นน้องเบสนภพลค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้บอลสำหน่อยจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะฝากพี่น้องไว้ตั้งแน่อันนี้ผู้บอลสำไงอยู่บ้านโน้นจะแบ่งจ้ะ
ให้เป็นผู้เบาสักหน่อยมันจะมือนี่ก็ได้หรอก
ได้ได้ได้ ดูว่ะ
เท่าได้แถวแต่ว่าแอลยังดีอยู่
อย่าไปหาตั๋วเพิ่นหลาย อย่าไปหาตั๋วเพิ่น
เป็นอย่าง เขาเขาขอโทษ
เออ
ไม่บางบางที feel มันกำลังมาแต่ภรรยาชอบบังคับให้ดูหนัง
ก็วางสันติ
เบื้องหนังกว่ากันนอนครับตัวเราเป็นคนมักนอนเนาะ
อ๋อฉันฉันสมัคร Netflix ไปแล้วต้องเบิ่งมันคุ้ม
กำลังสิมีอารมณ์ในเรื่องเศร้ามันเครียด
เมื่อนี้ว่าไม่ยังมาฝากกันจากความสนุกสนานนะคะมอบพิเศษสำหรับแฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนในค่ำคืนนี้กับพวกเราค่ะ
ครับ บนเรื่องนะครับ